สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น New Love Reading รักครั้งใหม่สำหรับคนโสดประจำเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2020 สำหรับราศีมีน วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ ผู้อ่านจะให้แอดมินแนบไปให้ใต้คลิป Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์และกระดิ่งนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ รับชมควบคู่ได้นะคะ ทั้งไทยตะวันตก แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า New Love ของคุณรักครั้งใหม่คุณคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง ผู้อ่านขออนุญาตปิดความเห็นในทุกๆคลิปในลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะบางท่านมาดูไม่ตรงหัวข้อ แล้วก็คอมเมนต์ Vampire Energy มากเลย สงสารแอดมินค่ะนะ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันผู้อ่านจัดทำ channel นี้ไม่เคยรับอ่านการ์ดส่วนตัวและไม่เคยแสวงหากำไรใดๆนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ราศีมีน October ค่ะ บางท่านถ้าได้เจอจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงเดือนตุลาคมอาจจะมีข่าวดี คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุล หรือนับจากนี้ถึงตุลาคมนะจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะตุลาคมที่แล้วคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้ แต่ว่าค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรักขึ้นมา Love นะคะ เป็น energy ของ Soulmate Connection นะ คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกันนะ แล้วก็อาจจะด้วยพรหมลิขิตนั่นแหละทำให้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกัน เอาละ ที่ค่อนข้างสวย Good luck อย่างที่หวานบอกอะด้วยโชคชะตาจริงๆนะ คุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้พบกัน แต่ reconciliation ขึ้น energy เนี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าและ star นะคะ รวมถึง temporary โอ้ปฏิเสธไม่ได้เลย New Love ของคุณอาจจะเป็นคนเดิมๆที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นะ มีเหตุให้ห่างหายกันไป หรือว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างมีภารกิจ แล้วก็ห่างหายไป ด้วยโชคชะตาความคิดถึงหรืออะไรก็ไม่รู้อะทำให้อยู่ๆคนนั้นทักทายมา หรืออยู่ๆมีเหตุให้คุณได้ต้องได้เจอกับเขาได้พูดคุยกับเขา อาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้คือมีแรงดึงดูดของคนทั้งคู่ให้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ถ้าบางท่านยังไม่มีใครเคยคุยด้วย ยังไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกเดจาวูบ่อยๆ คือเวลาที่เจอเขาคุณก็รู้สึกเหมือนเคยเจอ เวลาที่คุยกันออกเดทที่ไหน คุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกว่าเหมือนไปกับคนคนนี้ในสถานที่นี้มาแล้ว จะมีอารมณ์เดจาวูมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมทั้งหมดกันค่ะ ขอดู Energy New Love ของคุณหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง หัวข้อนี้สำหรับคนโสดจริงๆนะ พอดูหลงประเด็นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดนะคะ ผู้อ่านย้ำทุกครั้งว่าคนโสดนะคะ หัวข้อนี้เนาะที่รัก คนมีคนคุยคุณดูเพื่อเป็น guideline ได้แต่อย่าซีเรียสมาก คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปอ่ะ ก็คุณก็มาดูหัวข้อคนโสดเนาะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังอยากที่ยังเป็นประเด็นต่อก็ดูที่หัวข้อที่เป็นประเด็นนะ ผู้อ่านมี bi weekly ไว้ให้ด้วยเนาะ น้อยใจปิด channel ดีไหมอะ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะที่รัก เจอจากการเดินทางค่ะนะ journey ขึ้นเลย จากการเดินทางโชคชะตาทำให้คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางท่านนะ Man of Holding Heart อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนคนนี้เป็นคนที่ hidden feeling มากๆนะคะ คือไม่เปิดเผยความรู้สึกอะไรใดๆเลยก่อนหน้านี้ก็เลยไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างใจตรงกันนะ แต่ energy นี้ผมบอกว่ามัน time frame ไปละมันถึงเวลาที่เหมาะสมประตูของความโรแมนติกนะคะ ความรักแบบที่ยิ้มยิ้มนะ ความรักแบบที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกโรแมนติก หวานจีบกันนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กันเนี่ยกำลังเปิดออกแล้ว คุณทั้งคู่ก็จะได้เริ่มสานสัมพันธ์กัน ถ้าใครไม่ได้เจอนะ ก็คงจะได้เจอ เดี๋ยวเราค่อยมาดู time frame กันนะ แต่ว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่เนี่ย น่าจะเป็นคนคุ้นเคย หรือคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อเลยนะ เรามาดู energy โดยรวมกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอทราบ New Love ราศีมีนค่ะ ขอทราบ New Love ราศีมีนนะคะ Angel เอาล่ะไหนดูหน่อย เป็น Chariot การเดินทางค่อนข้างแน่ชัดว่าการเดินทางจะนำพาคุณทั้งคู่ให้ได้เจอกันนะคะ King of Mirror อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน รักหวนคืนสำหรับบางท่าน Energy The Star ขึ้น 2 ครั้งเนาะการ renovate การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ แต่ว่า Energy นี้ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยแต่มันค่อนข้างปฏิเสธได้ยากเหมือนกัน เพราะ Six of Mirror หรือ Six of Cup ขึ้น หมายความว่าคนคนนี้น่าที่จะเป็นคนที่คุณเคยรัก เคยผูกพัน เคยรู้สึกดีนะ มีเหตุให้ต้องห่างหายกันไป แล้วก็มีเกณฑ์จะได้กลับมา ถ้าบางท่านไม่ได้มีใครคนนั้นนะคะ ก็เป็นคนใหม่ที่คุณ ภาวนาขอให้ได้เจอนะ เป็นคู่แท้หรือเป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจอย่างที่คุณเคยวาดฝันไว้คุณก็จะได้เจอนะคะ Three of Spiral อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย 3 เดือนขึ้นไปเลยแหละ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้นะ หรือถ้าได้เจอเนี่ยบอกเลยว่าคงจะต้องใช้เวลานานในการพูดคุยสานสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่เรียกได้ว่าค่อยเป็นค่อยไป แต่มันจะมีอารมณ์ความโรแมนติกอยู่ในนั้นระหว่างทางนะ ทีนี้ Ten of Stone ออกมาบอกว่ามันมี energy ของความรักความอบอุ่น มันมี energy ของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวพันด้วย บางท่านเนาะคนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน หรือครอบครัวนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันก็เป็นไปได้นะเพราะ energy เนี่ยไม่ได้จากทางโซเชียลมีเดียเยอะค่ะ จากการเดินทางจากครอบครัวแนะนำให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักนะ แล้วก็ energy เนี้ยยังออกมาบอกอีกด้วยว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่ เหมือนกับไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แต่ใจเขายังมีคุณอยู่เสมอเพราะ Six of Mirror ขึ้นนะเขาอาจจะมีคนคุยมีไอ้นู่นไอ้นี่แต่ว่าเขามีใจคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเองก็อาจจะรู้สึกคิดถึงเขาด้วย เป็นคนที่คุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันมากๆนะถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะใช้เวลานานอ้อ Three of Spiral อาจจะหมายความได้ว่าคุณอาจจะเจอเขาแบบปุบปับในโซเชียลก็เป็นไปได้นะ เขาคอยดูคุณอยู่ในโซเชียลมีเดียนะ แล้วก็ทักทายมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ Energy ออกมาเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน ค่อยๆพูด ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป ถ้าเป็นคนที่เคยดิวแล้วก็เคยคุยแล้วมาเจอกันใหม่ ก็คงจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยเนาะแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าความรู้สึกดีๆของคุณทั้งคู่นะคะ มันมีให้กันอยู่ใน Six of Cups แล้วดังนั้นมันง่ายต่อการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ The Star ขึ้น2ครั้งเลยคนคนนี้หรือตัวคุณอาจจะโดดเด่นในสายตาของกันและกัน แล้วก็ไม่ว่าไปที่ไหนจิตใจมันผูกพันแล้วก็มันคิดถึงอยู่เสมอ หรือตัวคุณเองไม่ว่าเจอใครเข้ามาก็รู้สึกไม่พึงพอใจอ่ะต้องการคนคนนี้คนที่ตรงใจและสุดท้ายคุณก็จะได้เจอนะ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยแหละนับจากนี้นะคะ นับจากนี้ไปถึงตุลาเนาะน่าที่จะเป็นเขาเรียกว่าเห็นรูปเห็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะในเรื่องราวของความรักของคุณ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยดีไหม Angel อยากจะบอกอะไรมั่งนะสำหรับ New Love ผลนี้นะ โอ้ Energy สวยมากๆเลย Energy บอกว่าให้ตามความรู้สึกของคุณไป ตามกลิ่นของความสุข ตาม เสียงหัวใจของคุณที่ต้องการนะคะ หมายถึงว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาแล้วเขามีทุกอย่างตรงตามที่ใจคุณต้องการ คุณสามารถตัดสินใจนะคะ เลือกที่จะนะคะสานสัมพันธ์เลือกที่จะเป็นเลือกเขาคนนี้เข้ามาในชีวิตได้ Energy นี้ยังออกบอกอีกด้วยว่าถ้าเป็นคนเดิมๆกลับเข้ามานะคะ คุณอาจจะระแวงหรือคนรอบข้างนะคะ Ten of Stone อาจจะรู้สึกหวาดระแวงไปบ้าง แต่คุณจะต้องฟังความรู้สึกของคุณให้ดีว่า คนคนนี้ลึกๆแล้วคุณรู้จักเขามากแค่ไหน Energy ออกมาบอกว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องถ้าคุณฟังเสียงหัวใจ ฟังความรู้สึกฟังสัญชาตญาณนะ ถ้าเขากลับมาคุณรู้สึกว่ามันไม่ work คุณก็สามารถรอรักครั้งใหม่ที่เป็น Twin Flame Soulmate ของคุณได้เช่นเดียวกันนะ Six of Cups มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนเดิมๆเสมอไป เขาอาจกลับเข้ามาทดสอบแล้วก็ต้องมีเหตุต้องห่างไป และคุณก็อาจจะได้เจอ Twin Flame รักแท้คู่แท้ของคุณนะคะ ที่จะเข้ามานะ เอาละ ขอคำแนะนำจาก Angel นิดนึงว่า Angel มีอะไรอยากจะบอกนะสำหรับ ราศีมีน Energy สวยมาก ๆ เลยเนาะ Energy ออกมาบอกว่า you have the power ค่ะ คุณมี power คุณมีพลังมากพอในตัวตนของคุณนะคะ ที่คุณจะสามารถ control ความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการได้ คุณสามารถเลือกได้นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องแฟร์ที่ออกมาบอกว่าแฟร์นะคะ และ good you live simply ค่ะ คือความรักเนี่ยนะคะหลักๆพื้นฐานอาจจะต้องเป็นรักที่balance ลงตัว รักที่มีความสุข รักที่ดี รักที่ชัดเจน แล้วก็ มันอาจจะฟังดูเรียบง่ายอะค่ะ แต่นี่มันคือวิถีของความรัก ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ลักษณะแบบนี้ คุณสามารถเปิดใจให้เขาได้ และมองดูก็น่าจะเป็นไปได้ด้วย เพราะว่า The Lover ขึ้นแล้วก็ The Star ขึ้นตั้งหลายครั้งนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เอาละ Mother Mary สุดท้ายนะคะ มีอะไรอยากจะบอกบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อความจากความรักกัน Energy สวยมาก ๆ เลย เอาละ Energy ครั้งนี้นะคะ ออกมาบอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆอะค่ะจักรวาลพระเจ้าหรือคนที่คุณรักคนรอบข้าง support คุณเสมอ ดังนั้นนะคะ อย่าละเลยอย่าลังเลใจที่จะอธิษฐาน อย่าลังเลใจที่จะขอคำปรึกษา เพราะคุณจะได้คำแนะนำดีๆ ในการตัดสินใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรักกันหน่อยนะ จาก Twin Flame Soulmate ของคุณ แล้วก็ True Love ของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างค่ะ ขอข้อความจากความรักหน่อยผู้อ่านต้องพยายามเขย่าเขย่าเนาะจะได้แบบว่า ได้รับข้อความทั่วถึงเนาะเอาล่ะ energy ออกมา time ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและลงตัวนะคะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในความรักนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปต้องการอะไรอย่าลืมบอกสิ่งที่คุณต้องการนะ ให้จิตใต้สำนึกของคุณได้รู้ ให้พระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้รู้ I need you ค่ะ คู่ของคุณนะคะ อยากจะบอกคุณว่าเขาต้องการคุณเข้ามาในชีวิตเหลือเกินนะ สุดท้ายค่ะนะ You feel my heart นะคะ คุณรู้สึกถึงหัวใจรักของเขา นั่นคือสิ่งที่เขารู้ดี คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนที่รักคุณมากๆนะ รอคุณอยู่หรือคุณกำลังจะได้เจอเขา แล้วเขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณ โรแมนติกจังเลย ขอให้ได้พบเจอใครคนนั้นเร็วๆนะคะ ราศีมีน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ